ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายกันตอนเช้าๆ ครับ พาย่างเบิ่งนายช่างก่อสร้างครับ ช่างวิเศษครับผม วิเศษกำลังติดกระเบื้องห้องน้ำครับ เบิ่งนำกันครับผม นี่คือนายช่าง
นายช่างใหญ่
นายช่างใหญ่เพิ่นทำบ้าน รับได้ทุกราคาครับ เพิ่นคุยกันได้ เป็นกันเอง คือพ่อใหญ่เศรษฐ์ ช่างเศรษฐ์ บ้านช่างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เพิ่นรับฟังพี่น้องได้เบิดครับ
ราคาย่อมเยา
หลังน้อยหลังใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ได้เบิดเพิ่นว่า <laughs> ประมาณนี้ ดีมากครับ ดีมาก นี่คือผลงานยังบ่แล้วเสร็จครับ ก็เบิ่งนำกันการก่อสร้าง งบประมาณก็หลายบาทครับ จั่งได้เป็นบ้าน ช่วงนี้กำลังติดฝ้าเรียบครับ
มันหลงดอกตะวันแดงตัวใดมันตก แกงบ่งาน
ครับ นี่คือการทำงานของทีมงานช่างเลาะ นาเลาะบ้านสะแปนเฮานี่แหละครับ มาทางห้องนอนครับ เพิ่นกำลังจับระดับ สวัสดีครับ นาเลาะ
สวัสดีครับ
นี่คือช่างเลาะครับ ช่างใหญ่รับทำงาน บ้านน้อยบ้านใหญ่เพิ่นรับคุยนำพี่น้องได้เบิดครับ เฮ็ดหลังน้อยหลังใหญ่ นี่แหละครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านสังแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ครับ มีหยังก็คุยกันได้เพิ่นว่า นี่คือทีมงานช่างครับ ช่วงนี้กำลังขึ้นฝ้าครับ ขึ้นฝ้า ยังห้องนอนครับ ยังบ่ขึ้น เบิ่งกันนำกันครับ ช่วงนี้ตัดแผ่นบ่ครับช่าง
ครับ ตัดแผ่น
ตัดแผ่น อันตัดแบบใดครับ พิธีการตัดนี่
ตัดใส่หินเจียนี่แหละ
ใส่หินเจียเนาะ มันน้อยโพดเนาะ
มันน้อย เศษมันน้อย
เพราะว่าเคียงตัวนี้มันหักบ่หักเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
เศษมันน้อย
หาความรู้กับช่างเพิ่นครับ ก็เฮาก็สอบถามเพิ่น เพิ่นสิได้ใส่หินเจียครับ นี่คือหินเจียพี่น้อง นี่ครับ หินเจีย นี่ ฮะ รบกวนช่างเพิ่นก็ขอโทษครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็มีอุปกรณ์หลายๆ อย่าง เครื่องมือช่างครับ นี่กำลังก่อสร้าง ครับ แวะมาทางนี้ก็มาเบิ่งวิถีชาวบ้านครับผม วิถีชาวบ้านเฮาก็เฮ็ดหยังก่อนนี่
บักม่วงกวน
โอ้ บักม่วงกวนเพิ่นว่า โอ้ นี่คือของ <laughs> แม่แพงเฮ็ด โอ้ เป็นตากินครับ หน้าตาดีครับผม นี่คือบักม่วงกวนครับ ของชุมชนบ้านสังแป้นเฮา นี่คือวิถีของชาวบ้านเฮา วิถีชาวบ้าน หลังมันสุกก็เพิ่นก็เฮ็ดได้กินโดนครับ เฮ็ดไว้กินโดนๆ นานๆ กวนเป็นแผ่นครับ ประมาณนี้ครับ ครับ เพื่อนๆ บ้านนี่คือบ้านคุณพ่อบุญธรรม คุ้มเหล็ก คือพ่อจ้อย บ้านสังแป้นเฮานี่แหละครับ เพิ่นได้สร้างบ้านใหม่ครับ ยกขึ้นหลังใหม่ คือคุณพ่อบุญธรรม คุ้มเหล็ก <laughs> ทีมงานนี่มีฮอดคนไทยเด้อพี่น้องเอ้ย คนไทย <laughs> คนอีสาน คนลาวมีทำงานนำกัน นี่คือ โอ้ เจ้าของบ้านไปนอนอักอยู่พุ้นเนาะ บ่ <laughs> นี่ครับ บริเวณบ้าน หน้าบ้านเพิ่นก็ประมาณนี้ครับ หมากม่วงก็กำลังสุกพี่น้อง ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาทักทาย มาเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อนๆ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอหยุดไว้ก่อนครับผม สวัสดีครับ